สวัสบดีทุกคนจอยจิพาเขาไปเบ่งที่นอนของจอยครั้งแหลกคือจอยมานอนแบบนี้ครั้งแหลกไหมนี่ที่นอนของเขาจอยมานอนครั้งแหลกเลยคือจอยบ่เ,เคยมาจากเถื่อมือนแบบเมื่อนี้จสิพาเขาไปเบ่งทังงในเป็นจังไงหูแบบคือมานอนครั้งแหลกแท้ๆเดี๋ยวบ่เคยมานอนจากเถื่อแบบนี้เราต้องเอากระจกเปิดก่อนอืแบบนียก็บจ <c oughs> ย <c oughs> แล้เวเปิดแล้ว เข้าน่นทั้งแหลกเลยทุกคนแกก็บบุ้คยนอนจากเถื่อทั้งในครับนี่โอ้ทุกคนโคตรดีบุ้งไหมโอ้กอดตะเกียงไว้ก่อนอุ้ยที่นอนเอาโคตรกว้างเลยนอนคนเดียวอูหะเอาน,น,น,นอนคนเดียวมาทั้งแรกแบบมนอนแบบนี้ครั้งแรกดิยอุ้ โอ้โหเอาอุ่นอยู่ได้แต่ก,กับบ้านไหนใคนมีแฟนมนนานอนน้ํานี่คือจะคักเลย <c oughs> คนอื่นเขามากับแฟนนฟี่โคตรจะดีแต่ว่าเรานี่มาคนเดียวเพราะเาอาตัวคนเดียวอยู่แล้วโคตรงามทุกคนแล้วตอนเนียก็คือตอนเหนียวก็คือ,อเวลานอนแล้วทุกคนแต่ว่ามันคือเพราผมมันคือเป็นังาสีได้เห็นอันรับฝรั่งครัเจานอนอยู่อันนั่นเขาเอาซุกเอาตีนซุกใส่แต่ว่าพวกเขาซุกทั้งในหุ ใจสิลองบางมีอเพราะว่าเราซุกซองซองท่องบัวซุกท่องนี่ก่อนวะมันอันสิลองเลยแ้่ก็บ่เคยนอนจักเถื่อนนาะแนวนี้อ่ะอือแม่นี่ดอกอือนี่มัวนี่เกาะนนี่กาะหัวป่ะนี่นี่วะอูอแม่นี่ทุกคนนี่เกาะหัวนี่แม่นยูกแล้วก็ซุกอีกท่องหนึ่งจากก็เคยนอนนวนี้จักเถื่อน แล้วก็เห็นอันมื้ยนันที่เขาไปนอนฝรั่งอันไปนอนอยู่อันเขาก้กางเต็นนอนอยู่อันถึงภูเขาผาแดงแล้วเขาก็นอนจกสิวอันเขากระชุกขของอางชิตใจก็ไปสังเกตว่าเขาซุกจังไดนมอนีคือไมนอมนีคือฮอรดเวลาที่ใจจะซุก <c oughs> <c oughs> จริงเลยวะนี่สิวเนาะเวอร์จริงจตทุกคน <c oughs> อันนี้คือเขามานอนอยู่อันยวนอันอย่ยางก็ะภูภูจรแัง วิวแรงวิวพออยู่ที่น้องเขียวทุกคนเขามานอนอยู่ข้างในนี่อันนี้ยินเขาว่าช่วงนี้เขามานอนแต่คืนละสามแสนนอนแบบอยู่ในเต็นท์นี่ทุกคนโคตรดีว่ะใจคิดว่ามันโคตรจะแพงวัดไทยถามเขาเขาว่าเอ๊ะแค่แค่สามแสนเองใจรู้สึกว่าออ้ยถึกได้สามแสนแล้วเขาว่าแล้วแล้วเขาว่าเอาถึกว่ะพอคอยว่าคิดว่าแพงนี่ เจอดกว่าเออบอคือกนวมาแพร่ว่าถือคอจอยบ่เคยไปนอนแบบนี้จากเ่อแล้วกันเห็นแล้วเขารีวิวโลกมันแพงเลยแต่ว่าอันนี้มาคือถือแต่เขาว่ามื่อนี่สามแสนอื่นเขาจะเปลี่ยนเป็นห้าแสนแต่ว่ากันยังพอได้อยู่ทุกคนถ้าเทียบกสบบรรยากาศตอนสาวทะเลหมอกมันโคตรงามนั่นอย่างไรเนี่ยน,นี่บ่โอ้แม่นเปะละ่าแม่นบนน้องเนื้อน,นี่อ่ะ ม่ันเหอันี้เห็นดูแลเมืน <c oughs> อนี้น,นี่บ่ทุกคนผู้ใด่หูก็คือคอมเมนต์บอกใจเดี๋ยวเดินไว้นอนจังได้เอาใส่จังได้ใส่ท่งอย่างใดคือจอบยบุคคลทห็น ผู้ดใดใส่เห็น้ำฝรั่งใส่มุก่อนนั้นคือจะไปเชื่มอมเขาแล้วใช่กับเาเคยใส่ววาเราจ้ากับเได้สังเกตว่าเขาใส่จังใดเมื่อนี่ลองมาใส่ให้ตัวเองอุ่นอยู่ได้ทุกคนโคตรอุ่นเลยทางในแต่ว่าโอ้เขาใส่จ,สจีก็จักน,น,นี่แล้วนี่หรอเมืม่อนบะบ้อูม้มื่อนี่นอนโคตรจับดีเพราะว่ามันโคตรอุ่นทางในแต่ว่าทางนอกมั่โคตรถออ,อ ทางนอกนี่โคตรหนาวเลยทุกคนทางในนี่อุ่นอุ่นเราใส่นีตื่นเช้ามาทุกคนทางกาสิพาไปบงทะเลเหมอกทางนอกกันไปอุ้ยหิตก็ได้ร <c oughs> อือือหืคือหิตกะไดล้ละบนทางนอกกันเลยวูววทุกคนอันนี้คือที่นอนของเฮา นุชโอ้ทะเลหมอกโคตรงามนะในจุดสมวิววันจุดสิกเอ็นคืออยู่วันภูสูงฮะแหละแต่วันนี้เฮามาอยู่หลุมอืมอันนี้คือที่นอนของฮาทุกคนต <c oughs> นอนอยู่นี่แล้วเมื่อคืนนะตื่นสาวมาคิได้ทะเลหมอกจกังสีโคตรงามเลยอันนี้เฉพาะที่พักตื่นขึ้นมายมามเช้า พีทอดเจ้าในวันที่พักของเฮาทุกคนตื่นสามาก๊กเซนทะเลหมอกมันคือกระจางหายจากเถเื่อเขาลดเงอขึ้นมาได้เลยเลยทุกคนอยู่เทางพีขดคักเลย ทะเลเหมอกในตอนสาวงามนี่อันนี้คือที่พักของเฮาทุกคน